สวัสดีครับ วันนี้ก็เรามาติดตามในคอนเทนต์ของ Shiba inu อีกเช่นเคยนะครับ เนื่องจาก Shiba inu นะครับ ตอนนี้ได้เปิดในเว็บเทรดนะครับของไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ยินในช่วงของเดือนที่แล้วนะครับ ที่เปิดในเว็บของ Worldwide นะครับ ก็ของ Binance แต่ตอนนี้นะครับเปิดในเว็บเทรดของ Bitazza แล้วนะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมคิดว่ากระแสเนี่ยมันขาดความร้อนแรงมากพอสมควรนะครับ ในการเปิดตัวนี้นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับ ผมจะมาวิเคราะห์กันนะครับ ในทีละประเด็นเลยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจของเหรียญ Shiba inu มีอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะไม่ได้บอกถึงพื้นฐานของมันนะครับ ว่าเป็นเหรียญมีเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยคลิปแบบผมทำไปแล้วนะครับ และถามผมนะว่าเหรียญพวกนี้นะครับ มันน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนในการเทรดก็ไปหากันเอาเองนะครับ เพราะว่าตรงนั้นนะผมได้เปิดเผยแล้วนะครับ จากส่วนตัวของผมนะครับ จากการให้ความคิดเห็นเรื่องนี้นะครับ ผมคิดว่าเหรียญ Shiba inu เนี่ย ถ้าเกิดไม่คนที่ไม่ใช่เป็นนักเทรดเนี่ย สายที่ชอบเหรียญพื้นฐานอาจจะไม่ชอบตัวนี้นะครับ เพราะว่าเหรียญนะครับ มันเป็นเหรียญปั้นนะครับ มันเป็นเหรียญที่ เอ่อแค่เกาะตามกระแสเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นในเรื่องวันนี้นะครับ ผมจะข้ามเรื่องของความเป็นพื้นฐานของเหรียญ Shiba inu ตัวนี้ออกไปนะครับ แต่ผมจะมาบอกนะครับ และก็ทำการวิเคราะห์ว่าในแต่ละประเด็นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ที่น่าสนใจกับเกี่ยวกับเหรียญนี้ และสุดท้ายนะครับ เราจะมาสรุปกันว่าเหรียญนี้ถ้าคนที่ชอบเหรียญมีมเหรียญปั้นอย่างเงี้ยนะครับ ชอบที่เกาะกระแสหรือเล่นพวกของแรงๆเนี่ย น่าเทรดหรือเปล่าสำหรับกระดาน Bitazza นะครับ เรื่องแรกนะครับ เราจะมาวิเคราะห์กันก่อนนะครับ เกี่ยวกับราคาของ Shiba inu นะครับ ราคาของ Shiba inu นะครับ ผมดูรายสี่ชั่วโมงนะครับ ในช่วงของเวลาวันเที่ยงคืนนะครับ ของวันที่หนึ่งนะครับ ของเดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เขาบอกงี้นะครับว่าปริมาณนะครับ ต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็โหเยอะมากๆเลยนะครับ ก็คนเข้ามาซื้อเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ ประมาณเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห เยอะนะครับ เป็นหลายล้านเลยนะครับ เป็นเยอะมากๆนะครับ ขอตัวเลขกลมๆตรงนี้นะครับ ก็ราคาน่าจะประมาณ สิบสาม ล้านกว่าๆนะครับ มีมีจำนวนนะครับที่คนที่เข้ามาซื้อราคาในตลาดเนี่ยในเหรียญเนี่ยก็ประมาณสิบสามล้านกว่าๆนะครับ ก็ เยอะนะครับก็คนก็มาซื้อนะครับเพื่อมาเก็งกำไรในตัวนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าใน Bitazza เหรียญมันก็ ที่เรารู้จักจริงๆนะครับมันก็น้อยนะครับแล้วก็เหรียญ Shiba inu เนี่ยคนก็มั่นใจนะครับแล้วก็อยากเข้ามา ฟันกำไรในตัวนี้นะครับทำให้ เหรียญตัวนี้นะครับก็ได้รับ ส่วนแบ่งนะครับที่จาก Dogecoin ด้วยเพราะว่า Dogecoin เนี่ยเขาก็เพิ่งเปิดไปเมื่อปลายเดือนที่แล้วนั่นเองนะครับเราก็มาเปิด Shiba inu อีกนะครับนั้น คนที่เข้ามานะครับเล่นนะครับก็หวังที่จะใช้ยาแรงๆนะครับเพื่อว่าจะได้ฟันกำไรกลับไปนะครับคือเข้ามาซื้อนะครับจำนวนเหรียญเนี่ยนะครับเพื่อให้ได้เปรียบนะครับหรือว่ากว้านซื้อนั่นเอง ในเรื่องของ ราคาสูงสุดในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ มันอยู่ที่ศูนย์ จุด แล้วก็ศูนย์สามตัวสามศูนย์สองตัวแล้วก็หก บาทนะครับตัวนี้ก็เป็นหน่วยเลยนะครับ ต่ำสุดนี่อยู่ที่ศูนย์จุด ศูนย์สามตัวสองหกหกสี่ บาทนะครับ ซึ่งราคาของ Binance นะครับถ้าเกิดใครรู้ตรงนี้นะครับสามารถเข้ามาโพสต์ได้ จากที่ผมได้ยินนะครับตอนที่เวลามันขึ้น ราคาที่มันขึ้นสุดๆเนี่ย มันประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สองตัวแล้วนะครับแล้วก็หนึ่งห้า น่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็ในราคาตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราวิเคราะห์ตรงนี้นะครับราคา ขึ้นสุดต่ำสุดตอนนี้ถามว่าน่าซื้อหรือเปล่าน่าเข้าไหม ผมตอบได้เลยว่าตอนนี้น่าเข้ามากๆนะครับเพราะราคามันตกนะครับ ดูจากตอนเช้านะครับที่ราคาอยู่ที่ประมาณ อ่า ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัวสามกว่าๆนะครับก็น่าซื้อมากๆเลยนะครับซึ่งในประเด็นที่สองนะครับเราจะมา สู่ในเรื่องของ ราคา สูงสุดและราคาต่ำสุดนะครับ กระดานตัวนี้นะครับหรือว่าเหรียญตัวนี้เปิดมาในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ นั้นราคาสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัวนะครับ สามศูนย์ศูนย์หก ไทยบาทนะครับ ราคาต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว สองหกหกสี่ ไทยบาทเหมือนกันนะครับก็ ราคากำลังตอนนี้ก็ณปัจจุบันนะครับราคาตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์สาม ตัวนะครับแล้วก็ สองเจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับก็อยู่ในราคาเนี้ยนะครับก็ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง เป็นเทรน น่าจะขาลงนะครับ ตอนณเวลาสี่ชั่วโมงนะครับ ที่ผมดูอยู่ตอนนี้นะครับ ก็น่าจะราคานี้นะครับ ก็ต้องดูระยะยาวนะครับ ในหนึ่งสัปดาห์ว่าตอนนี้มันอยู่เทรนขาอะไรนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะอยู่เทรนขาลงแล้วล่ะนะครับ อ่า เวลาตอนนี้อ่าน่าจะอยู่ในเทรนขาลงใช่ครับ แล้วก็เรื่องของข้อมูลนะครับ ผมได้รวบรวมนะครับ อันนี้เป็น historical data นะครับของ Coin Market Cap นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าวันที่ราคาของไอ Shiba inu เนี่ยสูงที่สุดนะครับ มันจะอยู่วันที่นะครับ วันที่สิบเอ็ดนะครับ เมษนะครับ สองพันสิบนะครับ ประมาณเดือนพฤษภานะครับ ก็ได้ระบุถึงราคาสูงสุดนะครับ ที่มีการซื้อขายมานะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สามเจ็ดเก้าสาม นะครับ ตัวเนี้ยนะครับก็เป็นราคาของนอกนะครับ ราคาเป็นดอลลาร์นะครับ ก็คิดยากเหมือนกันนะครับ พอคิดเลขโดยรวมนะครับ ก็เห็นราคาเนี่ยมันเติบโตขึ้นนะครับ ที่ผมดูจาก history data นะครับ จาก Coin Market Cap เนี่ย ราคาของมันนะครับ จะทรงตัวที่จำนวน ศูนย์ สี่ ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคาจะคงที่สูงสุดเนี่ย คงที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัวนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ผมดูจากตรงนี้นะครับ ก็ราคาเนี่ยมันจะโดดขึ้นมาแค่วันเดียวนะครับ คือวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับ หรือวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ จะอยู่แค่ประมาณ สี่หรือห้าวันนะครับ ที่อยู่ในจุดนี้นะครับ อยู่จุด ศูนย์ สี่ ตัวเนี่ยนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ย ก็ราคาเนี่ยไปอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัวนะครับ ก็เห็นเลยว่าราคาเหรียญตัวนี้นะครับ มันรุนแรงมากนะครับ และเป็นเฉพาะช่วงบางช่วงบางเวลานะครับ โดยเหรียญเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบจากวันนะครับ ที่มันทำราคาแบบสูงมากๆเลยนะครับ น่าจะเป็นวันที่เกิด Saturday Night Live นะครับ ที่ elon musk เนี่ยออกมานะครับทำรายการนะครับ Saturday Night Live นะครับ แล้วก็บอก Dogecoin go to the moon นะครับ ไอกระแสตรงนี้นะครับทำให้เหรียญ Shiba inu นะครับ ก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยประมาณ สี่หรือห้าวันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็น มูลค่านะครับ เป็นสถิติเท่านั้นเอง ถ้าข้อมูลตรงนี้ผมผิดนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาเสริมได้นะครับ ใครบอกใครให้จำกัดความได้ละเอียดกว่านะครับ สามารถบอกเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับก็เราก็จะเห็นราคานะครับ มันโอ้ร่วงแรงมากๆเลยนะครับ ก็เป็นช่วงที่จังหวะนี้น่าจะช้อนนะครับ น่าจะช้อนซื้อนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าอ่าผมดูจากปริมาณนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่มีการซื้อขายประมาณ สิบสาม ล้านนะครับ ก็สูง สิบสาม ล้านบาทก็นับถือว่าสูงสูงมากๆเลยนะครับ ถึงแม้มันจะหมดความนิยมไปแล้วนะครับ คนก็พยายามที่จะ ซื้อเก็บเอาไว้นะครับ เพื่อจะ มานำมา ปั่นราคานะครับ แล้วรอจังหวะที่มันดีที่สุดนะครับสำหรับใครที่ซื้อซื้อเหรียญนี้นะครับ จากที่ผมดูสถิติการขึ้นลงนะครับ ของเหรียญตัวนี้นะครับ เหรียญตัวนี้มันจะขึ้นลงเนี่ย นะครับ ที่ในเว็บของต่างประเทศนะครับ ของ CoinMarketCap นะครับ ของ Binance เนี่ย มันอยู่ช่วงของ Saturday Night Live นะครับ ประมาณ สี่หรือห้า วันพอดี ดังนั้น ที่ใครจะเล่นตัวนี้นะครับ ก็ ถ้าอยากได้เงินเยอะนะครับ ผมว่าน่าเล่นนะครับ แต่จะให้ถือยาวไหม ผมว่าไม่น่าถือนะครับ เพราะดูจากทรงเรื่องของจำนวนวันนะครับ ที่มันพุ่งแรงๆเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ไม่กี่จังหวะเท่านั้นเองนะครับ ที่เหรียญตัวนี้มันเริ่มดังมา งั้นผมขอรับรองตัวเหรียญตัวนี้ก่อนนะครับ ว่าไม่น่าเก็บยาวนะครับ และถ้าเกิดเก็บในพอร์ต น่าจะอยู่แค่ ถ้าเทียบจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าจะอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ไว้แบบฟันกำไรนะครับ ชิงกำไรกันระยะสั้น เก็บยาวไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเก็บยาวและคุณใช้เงินร้อนของคุณนะครับ ถ้าไม่ใช่เงินเย็น ถ้าเป็นเงินเย็นอ่ะ ผมโอเคนะนะครับ ถ้าเกิดคุณทนได้ผมโอเคเลย นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเงินร้อนนะครับ คือเงินเนี่ยต้องการใช้ เราเอามาเสี่ยงกับเหรียญเนี่ย ผมว่าไม่ควรนะครับ แต่ใครเนี่ยที่เป็นเงินเย็นแล้วเสี่ยงนะครับ กับเหรียญเนี่ย และพอมันจังหวะมันขึ้นตั้งออปชั่นขายก่อนนะครับ ที่ราคา อ่าดีๆนะครับ ราคาสูงสุด ซึ่งเราต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าอ่ากระดานเทรดเนี่ยมัน อ่ามีราคาอย่างเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็มีราคาสูงสุดอย่างไรบ้าง แต่ผมเชื่อว่ามันไม่เหวี่ยงแบบหัวแตกเหมือน Binance นะครับ แต่มันก็จะเหวี่ยงเหมือนกันนั่นแหละนะครับ งั้น ใครที่มีเงินเย็นนะครับ อยากจะเก็บยาวผมไม่ว่าเลยนะ สามารถเอามาเก็บและเก็งกำไรได้นะครับ ส่วนใครที่มีเงินร้อนนะครับ ห้ามนะครับ ถ้าเกิดคุณติดดอยนะครับ ตัวนี้จะติดดอยยาวๆมากๆเลยนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมถามในกลุ่ม Shiba inu นะครับ ในประเทศไทยนะครับ ก็ดูจากตรงนี้นะครับ ก็ถามว่าน่าเทรดไหมนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าคุณชอบความเสี่ยงแบบนี้ครับงั้นความเสี่ยงแบบนี้นะครับ เป็นความเสี่ยงที่ คล้ายๆกับ gambling นิดหน่อยนะครับ หรือการพนันนิดหน่อยนะครับงั้นใครจะเก็บนะครับ ต้องมีเงินยาวๆนะครับ และใครที่จะชอบเล่นแบบการพนันเนี่ยผมไม่นิยมนะครับ และถามว่าเหรียญนี้เก็บไปยาวๆเนี่ยจะดีไหมนะครับ ผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ในเรื่องการเก็บระยะยาวนะครับ ที่จะเอามา ทำให้มันเกิด passive income นะครับ เหรียญเนี้ยมันเหมาะกับวัดดวงมากกว่านะครับ แบบว่าถ้าเกิดคุณวัดดวงถูกคุณก็ได้เงินไปเยอะเป็นจำนวนมากเลย แต่ถ้าเกิดวัดดวงผิดนะครับ คุณก็ต้องเสียเวลาหรือรอบของมันนี่ค่อนข้างยาวมากๆเลยครับ ก็อันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ เป็นประเด็นที่สองนะครับ เป็นเรื่องของราคาขึ้นลงของมันนะครับงั้นเมื่อเราดูรอบนะครับ จังหวะวัน จังหวะ เวลานะครับ แล้วก็ช่วงที่มันทำราคาขึ้นลงมากที่สุด เราจะรู้ว่าเหรียญตัวนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ คุณต้องอดทนกับมันนะ ถ้าเกิดคุณจะเทรดนะครับ หรือคุณต้องการเล่นมัน ห้ามนะครับ เป็น gambling นะครับ เพราะถ้าเกิดคุณคิดไปถึงเป็นการพนันเนี่ยนะครับ หรือวัดดวงเก็งกำไรขึ้นลงของมันเนี่ย คุณจะอดใจไม่ไหวนะครับ เพราะเหรียญนี้ยาวมาก เพราะไม่งั้นน่ะ คุณจะโดนเจ้ามือนะครับ ที่ถือเหรียญเนี้ยเป็นจำนวนมากเนี่ย ขายเหรียญนี้ทิ้งนะครับ ในเวลาที่คุณไม่ตั้งตัวนะครับ ก็ในประเด็นที่สองเราพูดไปแล้วนะครับ ในประเด็นที่สามดีกว่านะครับสำหรับเหรียญตัวนี้นะครับ ในประเด็นที่สามนะครับ เหรียญตัวนี้น่าเล่นไหม นะครับสำหรับส่วนตัวในความคิดผม ตอนนี้ผมซื้อไปแล้วนะครับ ผมซื้อ จำนวนเยอะเหมือนกันเลยนะ จำนวนเยอะแต่ไม่ใช่เป็นสัดส่วนที่เยอะของพอร์ตผมนะ นะครับ ผมแบ่งพอร์ตเอาไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวนี้นะครับ ใครอยากที่มันได้มันจังหวะมันดีๆนะครับ บางครั้งเนี่ย หรือจังหวะที่มันแผลงๆนะครับ หรือว่าจังหวะที่มันไม่ตรงกับเหรียญชาวบ้านนะครับ บางทีเนี่ย เหรียญเนี้ยนะครับ มันอาจจะขึ้นตอนเวลาที่เหรียญพวก altcoin เหรียญพื้นฐานตัวอื่นลงนะครับ เหรียญเนี้ยน่าเก็บนะครับสำหรับผมเนี่ยน่าฟันกำไรตอนที่คนอื่นเนี่ยหรือเหรียญอื่น มันจะมีมูลค่าที่ลดลงนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ stable coin ตัวนี้คุ้มกว่า stable coin นะครับ แต่คุณจะจับจังหวะมันยากมากๆนะครับในการเทรด ใครมีความคิดเห็นอะไรนะครับ สามารถเข้ามาร่วมในชุมชนของเราได้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะมีการอัปเดตข่าวกันตลอดนะครับ ก็ใครจะเข้าไปติดตามข่าวของเรานะครับ แล้วก็ข่าวจากสำนักอื่นๆเนี่ย ก็เข้าไปที่ ไลน์กลุ่มนะครับ ชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ หาเราได้ที่แถบชุมชน และใต้โพสต์นี้นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ ถ้าไม่เจอให้คุณเนี่ยนะครับ มาทักเราจากช่องทางไหนก็ได้นะครับ เพราะเราจะมีให้คุณติดตามนะครับ เกี่ยวกับคอนเทนต์ข่าวของเราเนี่ย อีก สาม ช่องทาง คือ Blockdit Facebook YouTube นะครับ ใครเป็น เอฟ ซี สำหรับ Shiba inu นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ